พี่น้อง
มา มาพี่น้องมากินข้าว สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกัน แกงปลา
พัดลมเฮาลืมพี่น้องบ่เนี่ย สวัสดีครับ เอาพัดลมเข้ามาก่อน เปิดแล้วลืมหันมา
แกงปลาใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงค่ะ ฮ้อน ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด
มาพี่น้อง สวัสดีแล้วเนาะ มา
แซ่บ ส้มผักเสี้ยนพี่น้อง แซ่บอยู่แล้ว ส้มผักเสี้ยนเรา ส้มเราอยากขายให้ ตักไปโลด คนละโต เสี้ยนอร่อย ส้มผักนี่ต้องยกให้ข่อย ข่อยมักกิน
ส้มผักเสี้ยนมันธรรมดาไป มันต้องส้มผักหนาม ส้มผักหนามมาแล้ว
เผ็ดนะ ส้มผักหนามอีหยัง
มันใหญ่กว่าเสี้ยนเด้ หนาม ผักหนามมาคัน มันใหญ่กว่าเสี้ยนอีก มันเสี้ยนมันเล็กไป <laughs> แซ่บเนาะ ปลานี่ บ่ให้เบิ่งมือถือ เพราะว่าเบิ่งหลายตาสิดำ ย่านเข้าไปนอนนะพี่น้อง ให้เบิ่งเป็นเวลา ให้ดูเป็นเวลา
เผ็ด ข้อยนี่สายตาบ่ดีดอก ข้อยเบิ่งบ่เห็นหุ่งแล้วล่ะ
ผู้ใด
ข้อยนี่ล่ะ
ข้อยคือกัน ตามอายุ
ตาฟางตานั่นแล้ว
สายตาฝ้าฟาง
คนอายุ 36 37
โอ้ ขอโทษพี่น้อง อย่าเว้าพื้นเนาะบัดนี้ ขอโทษพี่น้อง มันจามมันขึ้นมาบัดเดียวแล้วขึ้นดังเลย เลยเว้าพื้นนะพี่น้อง ระวังก้าง บ่ได้อ่อนคือก้างแซลมอนเด้อ แซลมอนมันตัวใหญ่แต่ก้างมันอ่อนว่ะ เห็นว่าเฮาหยิบออก ปลาตัวใหญ่แต่ก้างมันอ่อนนะ เปรียบเทียบใส่ตัวมันก็ถือว่าอ่อนนะ โอ้ แซ่บเลยพี่น้อง ต้มปลานิลใส่หน่อไม้ส้มนะ แกง เดี๋ยวเอิ้นแกงเนาะ
บักพริกอันเพียงบักเผ็ดแท้บ่
ไม่ อยากกินบักพริกหวานก็ไปซื้อเอาอยู่แมคโครมาแล้ว หน่วยมันส้มยังไง
อ่อนๆ เนาะ อาหารแลงแซ่บเด้อพี่น้อง ข้อยไปเที่ยวประเทศดูไบมา
เป็นจั่งใดแม่
ม่วนได้ ผู้บ่าวเขาละหล่อ
ผู้บ่าวพร้อม
จักมีเงินเท่าใดเนาะ จังสิไปได้
2-3 ล้านนะ
พอบ่บุ เราจะไปเที่ยวคักๆ มันบ่พอดอกเงิน 2-3 ล้านน่ะ มันประเทศเขามัน ค่าครองชีพเขามันแพง แต่แปลกเนาะ ข้อยบ่เคยเห็น ข้อยบ่มี FC ข้อยอยู่ประเทศดูไบเลยพี่น้อง บ่ค่อยมี
เย้ ที่เราส่งเงินให้แดงน้อยตะกี้เราอยู่ไสวะ
อเมริกา
อเมริกาซั่นเนาะ บ่แม่นดูไบเนาะ
มีอยู่คนหนึ่งอยู่ดูไบ
ว่าเคยมีอยู่นะ เคยได้ยินว่าคุ้นๆ ในหูข่อย แต่ว่าเราอยู่ดูไบ ดูไบบ่
ดูไบ บ่แม่นบูเด้ ดูไบ
ดอเด็กมันบอก
ก็จะมีคนทุกข์เนาะประเทศเขา
ทุกข์เพิ่นก็อยู่ด้วยบ้านเฮาหมดแล้ว ค่าครองชีพไม่กี่เท่าไหร่หรอก ขี่รถไปจอดข้างทางไว้ ก็มีจุดให้จอด ก็เห็นยูทูบเบอร์ไป เราเบิ่งช่องยูทูบเบอร์ช่องหนึ่ง เราไปเที่ยวดูไบ แล้วว่าเราไปจอดรถนี่ โอ้ย บ่แม่นง่าย ถ้าจอดรถนั่นแหละ ถมไร่ลงอันบ้านเมืองมันก็บ่ได้ มีใบสั่งให้รถ
เดี๋ยวเฮ็ดอะไร
โอ้ย ไปท่วมห้องน้ำหมดแล้ว ข้อยก็เบิ่งลาวรีวิวเว้าให้ฟัง บ้านเมืองเพิ่นมันจอดรถก็สิมาจอดคือเฮาแบบ
ส้มผักเสี้ยนก็กินผู้เดียวเลย สมมักอันนี้ได้
ขอโทษนะ บ่สุภาพแล้วเนี่ย อยากกินตามัน มันกินตาแล้วมัน หัวมันนี่แหละ
พอดีแกงสองโต
แกงตัวหนึ่งก็กินแตะก้างพอแล้ว
เจ้ากินหัว ข้อยกินซี้นมัน
อิ่มแล้วเนี่ย ไม่แห้งกระดูกแห้งหยังมันสิน่าเกลียดนะ เอาไว้แห้งหลังมัน โอเคครับ
กราบสวัสดีจ้ะ